ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ห้าคำถามจากท่านพญายมราช คำถามที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ห้าคำถามจากท่านพญายมราช คำถามที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสถึงวิธีการพิพากษาของพระยายมราช ไว้ในพระสูตรหนึ่งที่มีชื่อว่าเทวทูตสูตร ซึ่งทำให้เห็นว่าพระยายมราชเป็นเทวดาผู้ทรงธรรม และพยายามช่วยให้วิญญาณเข้าใจในสัจธรรมชีวิต ไม่ได้เป็นเทวดาที่โหดร้ายอย่างที่ใครๆคิด พญายมในจินตนาการของคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าองค์ท่านมีความโหดร้ายน่ากลัว แต่หากอ่านเรื่องพญายมในพระสูตรนี้แล้ว จะเห็นภาพของท่านพระยายมในอีกรูปลักษณ์หนึ่ง เป็นเทวดาที่ทรงธรรม มีวาจาที่ไพเราะและเข้าใจในเรื่องการเกิดดับเป็นอย่างดี ครั้งพระพุทธเจ้าประทับยังพระเชตวัน อารามที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวาย พระองค์ทรงเล่าขั้นตอนการพิพากษาของพระยายมราชให้พระสาวกทั้งหลายฟังว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาลนำดวงวิญญาณเข้าเฝ้าพระยายม แล้วทูลพระยายมว่า ข้าแต่พระองค์ วิญญาณดวงนี้ไม่ปฏิบัติดีต่อบิดามารดา สมณะ พราหมณ์ ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว ขอพระองค์โปรดลงทัณฑ์เถิด จากนั้นพระยายมตรัสปลอบโยนดวงวิญญาณเป็นอย่างดี แล้วถามวิญญาณนั้นด้วยข้อที่หนึ่งว่า พ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่หนึ่ง ตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยเหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อไปว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นเด็กที่เพิ่งเกิด ตัวแดงๆเลยหรือ ซึ่งออกมาจากท้องของแม่ เนื้อตัวเปื้อน ด้วยขูทะของตน เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจแล้ว จึงตอบทันทีว่า เคยเห็นเจ้าข้า พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความ สติ มีสติ เป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาบ้างไหมว่า ความเกิดมีขึ้นเป็นธรรมดา ไม่สามารถพ้นความเกิดไปได้ ควรทำความดีด้วยกาย วาจา และใจ หากดวงวิญญาณตอบว่า ไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยคิดจะทำดี ด้วยกาย วาจา และใจ พระยายมจะตรัสว่า ดูก่อน พ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดี ทางกาย วาจา และใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง จากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว ด้วยส่งถามคำถามข้อที่สองต่อว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็น เทวทูตที่สอง ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยเหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่า ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นหญิง หรือชายที่แก่ชรา หลังงอ ถือไม้เท้า ฟันหัก ผมงอก เนื้อตัวตกกระ บ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจ จึงตอบว่า เคยเห็นเจ้าค่ะ พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความ มีสติ เป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาบ้างไหมว่า ความแก่เป็นธรรมดา ไม่สามารถพ้นความแก่ไปได้ จึงควรทำความดี ด้วยกาย วาจา และใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยทำดีด้วยกาย วาจา และใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตอย่างประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวของท่านเอง จากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว แล้วทรงถามคำถามข้อที่สามว่า พ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สามในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นพระยายมจะถามต่อว่าเดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นผู้ป่วยที่ทนทุกข์เป็นไข้หนัก นอนเปื้อนมูตละคูถะของตนเองมีคนอื่นคอยพยุงลุกพยุงเดินบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าข้าพระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่าเดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วพอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหม ความเจ็บป่วยมีขึ้นเป็นธรรมดา ไม่มีใครสามารถพ้นความเจ็บป่วยไปได้จึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยทำดีด้วยกาย วาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญหากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะตัวท่านเองจากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว แล้วทรงถามคำถามข้อที่สี่ไปว่า พ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สี่ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่าเดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นนักโทษได้รับโทษทัณฑ์จากพระราชาบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจ จึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าข้า พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่าเดี๋ยวก่อนท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วพอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหมว่า คนที่ทำความชั่ว อันลามกย่อมได้รับโทษทัณฑ์จึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยได้ยินแบบนี้ ไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยทำดีด้วยกาย วาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญหากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะตัวท่านเองจากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัวแล้วทรงถามคำถามข้อที่ห้าว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่ห้าในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่าเดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นซากศพที่ตายแล้ววันหนึ่งหรือสองวันหรือสามวันขึ้นพองเขียวช้ำมีน้ำเหลืองเยิ้มบ้างเลยหรือ ดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าข้าพระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่าเดี๋ยวก่อนท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วพอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหม ความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถพ้นความตายไปได้แม้เราจะต้องตายจึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยทำดีด้วยกาย วาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญหากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจา และใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาทท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะตัวท่านเองเมื่อดวงวิญญาณไม่สามารถเข้าใจถึงสิ่งที่เทวทูตทั้งห้ากำลังจะบอกเพื่อให้ปฏิบัติ ประพฤติทำความดีด้วยกาย วาจา และใจ ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ พญายมจะตัดสินไปทางผลของกรรมที่ทำไว้ นายนิรยาบาลจะนำตัววิญญาณไปยังนรกขุมต่างๆตามความเหมาะสมของบาปที่ทำไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หากท่านใดกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุคลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลังหรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดีทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุสาธุสาธุต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ